อ้าวสวัสดีครับผมสวัสดีเช้าวันวันจันทร์นะครับวันจันทร์ที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ ก็หลังจากหยุด ช่วงเสาร์อาทิตย์นะครับผม ก็วันจันทร์วันนี้ก็กลับมาทำงานตามปกติแล้วนะครับก็ มาอยู่ที่ฟาร์มของน้าทองคำนะครับบ้านโพสี ตำบลบัวบาน อำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ก่อนยังไงอ่า
อ่อนเจ็บ
โอเควันนี้ก็มีออเดอร์พิเศษเลยนะครับผมออเดอร์พิเศษเลยที่ หนองบัวลำพูนะครับหนองบัวลำพูก็ อ่าเป็นน้องนะครับที่มาช่วยระบายนะครับเพราะว่าช่วงนี้ กุ้งก้ามกรามกาฬสินธุ์ค่อนข้างที่จะระบายยากนิดนึงนะครับ หลายเหตุหลายปัจจัยนะครับผม ทั้งฝนด้วยนะครับ ปลายเดือนด้วยแล้วก็ กำลังซื้อ <laughs> กำลังซื้อของประชาชนก็ลดลงนะครับผมก็พยายามประคองไปก่อนนะครับช่วงนี้ ฟาร์มนี้ก็ครั้งก่อนก็มาจับก็ไม่ผิดหวังนะครับแล้วก็เจ้าของฟาร์มนะครับนาก็บอกว่าอายุกุ้งประมาณเจ็ดเดือนแล้วนะครับเจ็ดเดือนนะครับ เจ็ดเดือนเนี่ยสิงหาน่าจะลงประมาณกุมภาเนาะ กุมภา
เอาที่สองเข่งมันบ่
แต่
มามาขึ้นมาก่อน
เอาเอาเอาเข่งละสี่สิบก็ได้คันท้องเข่ง ก็กระตาเท่าไหร่ห้องกระตาสามวะสามหักสี่ อันไหนอันไหนน้อยอันไหนไอ้อ่อนออกรถ จังบ่นั้น
ขึ้นลงมา
ไงอ่อนก็ไตก็จึงมากินไง
ออกเลย
โอเคเดี๋ยวลองดูมัน อ่อนดึงรถ เอา
มาไม่รุ่น
เอามันยกออกเดี๋ยววิ่งขึ้นก่อน สี่สิบห้าเอา
ไม่ไม่อันนี้ครับ
สี่สิบห้าหักไปสี่เลย เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ มันมันติดเต้นออกเนี่ยเอาเอาวิ่งมีกันหนึ่งเลยมุมสองกันวิ่งสองแข็งแมน อ่าโอเคนะครับผม
โอ้ยคุณยายน้องฝนเบิ่งน้ำก็ได้
<laughs> อันนี้ตัวตายเอาเก็บไปก่อนโอเคน่าจะ สองเข่งกันวะ ไอ้เจ้าซอนเกินบ่เพื่อว่าแปดสิบ
แปดสิบพอดีเลย
<laughs> เออว่าไปยัง
เพราะว่าเอาออกแล้วมันก็สิบ่พอเจ้าบ่
<laughs> เอาโอเคนะครับผม ก็วันนี้นะครับอากาศค่อนข้างที่จะเย็นสบายดีนะครับเย็นสบายดีอยู่ที่ฟาร์มนาข้างสุขใจฟาร์มกุ้งกาฬสินธุ์นะครับ ก็มีน้องนะครับที่หนองบัวลำพูนะครับผม มาระบายกุ้งช่วยนะครับ ก็กุ้งวันนี้ก็สวยๆเลยนะครับอายุกุ้งเจ็ดเดือนนะครับ ที่ร้าน สมใจอยากกุ้งสดนะครับอยู่ตรงทางเข้าตัว อำเภอหนองบัวลำพูนะครับเส้น เส้นหนองบัวศรีบุญเรืองนะครับผมตรงข้ามกับ ตรงข้ามกับปั๊มปตทนะครับก็จะเป็นร้านขายกุ้งสดแล้วก็ อ่าเป็นร้านบ่อตกกุ้งด้วยนะครับ โอเคนะครับ นี่นะครับ โอเคนะครับผมกุ้งสวยมากนะครับวันนี้ เอ้ย โอเคครับ โอเคยังไม่หมดนะครับผมอีกเข่งหนึ่งนะครับ อีกเข่งหนึ่งนะครับ ตรงด้านหน้าฝั่งนู้นนะครับก็เป็นสุขใจฟาร์มกุ้งกาฬสินธุ์ของเรานะครับอันนี้ข้างๆเนี่ยก็จะเป็น ของนาที่มีฟาร์มติดกัน นะครับ อายุกุ้งเจ็ดเดือนนะครับสายพันธุ์เนี่ยก็ เอามาจากจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับสายพันธุ์จากสุพรรณบุรี น่าจะลงประมาณเดือนกุมภาพันธ์นะครับแล้วก็มันเหลือมานะครับ อย่างที่ได้นำเรียนนะครับว่าช่วงนี้นะครับกุ้งก้ามกรามกาฬสินธุ์ระบาย ค่อนข้างที่จะยากมากๆเลยนะครับ ยังไม่หมดนะครับผมอีก ตะกร้าหนึ่งนะครับ ยังไม่หมดยังไม่หมดนะครับ ส่วนออเดอร์ที่มุกดาหารนะครับออเดอร์ที่สุรินทร์นะครับออเดอร์ที่ร้อยเอ็ด ยังไม่มีสั่งเข้ามานะครับผมน่าจะขาย ของเก่ายังไม่หมดรวมทั้งพี่บัวที่อยู่ อำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามด้วยนะครับยังนิ่งๆอยู่นะครับ เอาหน่อยก็ได้เวลาแต่เวลาจับปีนออกนี่จะเห็นตัวตายนะมันตัวมันมีตัวอ่อน ชี้ออกมาครับมีตัวอ่อน
ถือน้ำไม่หรอกครับ นะ
อืม
ยังแข็งอยู่
ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นตัวผู้นะครับผม
แข็งอยู่
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นตัวเมียเพราะมีมีปะปลายมีผสมบ้างนะครับ
ต้องเสียทีเดียวครับ
ว่ามันเป็นสายพันธุ์นี่คล้ายๆเขาเฮ็ดสีแต่ว่ามันนั่น เราดัดแปลงไหม อืม
อืม
ดัดแปลง แต่ว่าเรากับบ่ทันได้กล้าตีแปลงของเจ้าของหรอก
อืม
แต่ว่ากับพยายามเฮ็ดแบบเป็นเป็นตัวเถือกันนะ
อืม
ก็ประมาณสองหมื่นนี่แหละเศรษฐีมันก็สามหมื่นเนาะ ธรรมดามันก็แค่หมื่นกว่า มันอ่อนกว่าที่ผมไหม ผมมั่นใจว่า ได้ปะ โอเค
ครับ
อ่อนแล้ว เอาวิ่งขึ้น เอา ไปเลยสามสิบหก อ่าไม่เป็นไรเผื่อ เฮ้ยมาถึงแปดสิบหนึ่งตัวนี่
นี่ดิ
<laughs> มาถึงไง
สามสิบหก
สี่สิบห้าครับสามสิบหกหักหักแปดแถมหนึ่ง โอ้ยขาดหลายตัวนี่ <laughs> เออมาแพงเอาเดี๋ยวไอ้ เอาถ้ามีละว่าแสดงว่ามันมันมันตายแล้วมันบ่ ตายคัดออกกันเนี่ยเฮ็ดถุงเนี่ย
ที่ว่าว่าเศรษฐี
ไอ้นี่นี่นี่ลงหาหมื่นนี่ บ่กล้าลงหลาย ได้ประมาณ
เราก็เห็นจ่วงมันนั่นในของอะไร
เออกับบ่กล้าลงหลายแต่ว่าเขาก็แบ่งออกไหม
ครับ
คือคือ
แบ่งให้ลูกบอลเนาะ
แม่นแบ่งเห็นบ่คือเขาก็บ่กล้าลงแล้วก็ที่มีบ้านเรื่องทมแล้วก็แล้วก็ล่องสามหมื่น
ครับ
ที่นี่บางเทีขามันใหญ่ปุ๊บ เวลาจับเขาอาจจะเอาตัวนี้
ครับ
ไปสมกับกุ้งธรรมดานะ
อืม
คือบางเทีเขาก็แบบเขาก็บ่กล้าลงหลายเลยขันลงแสนหนึ่งปุ๊บตัวมันเสี่ยงหมดแล้วราคามันค่อนข้างแพง วันนี้ขันเอาธรรมดาปุ๊บบางทีขันมันมีตัวนี่มามาปาดหน้ามันก็สิแบบเป็นซึม เป็นนิดน้อยเงาง้อยเงาเงาไหม
มันมีตัวโดด
เออมันก็ต้องแบบเออบางทีอาจจะสอนตัวนี้ปุ๊บกับตัวนั้นใช้กันนี่นะ ลองมึงของยายล่ะยายสมควร
เอาน้ำเพิ่นตลอดนะครับเพราะว่ามันมัน เนี่ย ก็เด็กโอ้เกินนี่ไหมลูกเปลี่ยวกับราคานี่ไหม
<laughs>
เดี๋ยวเราจะยกขาไปเนี่ย เนี่ยเบิ่งแล้วล่ะ หนึ่งสองสาม จับไปเด้อ
อหยังเอาตกก็ไม่ได้น่ะ
กุ้งบ่
แมน
มาเด้อ
มันบ่ ไอ้เงี้ยเงี้ยอยู่ ให้อีกว่าน้ำ อ่าโอเคอ้าวนี่น้องกรุงนะครับผมมาช่วยขอบคุณมากๆนะครับผมอ่า
ครับ
พ่อเราวะท่าน
พร้อมนะครับ
เอาสมใจอยากกุ้งสดนะครับผม
เก็บกินไงเนี่ย
โอเคโอเคเดี๋ยวแป๊บนึงโอเคนะครับผมอ่านี่ป้ายหนองบัวนะครับก็วิ่งกาฬสินธุ์หนองบัวลำพูนะครับก็เส้น หนองบัวลำพูศรีบุญเรืองนะครับหน้าปั๊มปตทนะครับหน้าปั๊มปตทนี่ก็จะมีร้านสมใจอยากกุ้งสดนะครับก็เป็นคนที่กาฬสินธุ์นี่นะครับผม ไปเปิดร้านทำที่ธุรกิจอยู่ตรงโน้นนะครับก็เป็นชาวบัวบานยางตลาดของเรานะครับ สมใจอยากกุ้งสดอยู่ถ้าออกมาจากตัวหนองบัวลำพูเนี่ยอยู่ฝั่งซ้ายมือนะครับตรงข้ามกับปั๊มปตทนะครับผมก็จะมีร้านตกเบ็ดด้วย มีที่นั่งกินแล้วก็จะมีกุ้งสดไว้บริการนะครับผม พอมีน้องชาวหนองบัวลำพูนะครับก็อยากกินกุ้งกาฬสินธุ์ก็ไปใช้บริการได้นะครับผมเดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวเคมีให้อ่าโอเค นะครับอ่าครับผม อีกคันหนึ่งนะครับผม <laughs> ยังไม่หมดนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับวันนี้มีทั้งออเดอร์ที่ร้านวังกุ้งใหญ่นะครับวังกุ้งใหญ่ก็อยู่ที่ขอนแก่นนะครับเป็นร้านพี่เขย ครับก็จะเอาไปบริการที่ตรงนั้นมีสองจุดนะครับ เออ อ่าโอเคครับผม อ่า เอาคันนี้ไปที่ขอนแก่นนะครับ อ่าสวัสดีทุกท่านนะครับที่อยู่ในช่องอ่าไลฟ์สดนะครับ ปิยะนะครับถูกใจฟาร์มกุ้งกาฬสินธุ์วันนี้อยู่ที่บ้านโพสีนะครับผม ก็เอากุ้งไปส่งนะครับวันนี้มีออเดอร์นะครับขอบคุณน้องนะครับน้อง น้องที่บ้านโพสีนะครับเอากุ้งไปบริการที่จังหวัดหนองบัวลำพู เป็นสมใจอยากกุ้งสดนะครับที่หนองบัวลำพูแล้วก็ส่วนของผมคันนี้นะครับก็จะไปที่ขอนแก่นเป็นร้านวังกุ้งใหญ่ เป็นร้านพี่เขยซึ่งผมเคยทำไลฟ์สดแล้วนะครับขอบคุณทั้งสองออเดอร์นะครับผมที่หนองบัวลำพูและก็ที่ขอนแก่นนะครับขอให้ค้าขายร่ำรวยนะครับผมก็ ขอจบไลฟ์เพียงเท่านี้นะครับเจอกันใหม่ครับผมในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ